ดูแมว ที่บ้าน สองตัว ตัวแรก ตัวนี้นะครับ ชื่อนายโวยวายครับ เนี่ย ทำไมต้องเรียกชื่อว่าโวยวายเพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องให้เรียก แววแววแววอันนี้โวยวาย อันนี้ แม่ของโวยวาย คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับ กำลังกินมะเงาะอยู่นะครับ ทีนี้มาดูตัวที่สอง นี่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ เอานายโวยวายโวยวายเดี๋ยวดูโวยวายก่อน พี่โวยวายครับทำอะไรครับพี่โวยวายครับ โวยวายนะครับ เนี่ยอุ๊ย อันนี้ชื่อว่าโวยวาย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะชื่อเงียบขรึม เนี่ย ปกติแล้วจะมีอยู่3ตัว แต่ ไม่รู้เป็นยังไงหมากัดตายไปตัวหนึ่งตอนที่ กำลังเปรียวเลยนะครับมีสองตัวนี้ตามมาดูกัน เงียบขรึมครับเงียบขรึม เนี่ย โวยวายน่าจะเป็นพี่เพราะว่าตอนที่เกิดเนี่ยไม่รู้ พี่โวยวายนะครับเนี่ยถ้าเรียกโวยวายก็จะนั่นนะเงียบขรึมครับเนี่ยเงียบขรึม ส่วนนี้ครับแม่น้อยครับแม่น้อย อันไหนโวยวายเนี่ยเห็นไหมฮะโวยวายเขาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่มีอะไรก็จะเรียกร้องนะความสนใจ อันนี้เป็นแม่น้อยครับแม่น้อยนี่เป็นแม่ของเขา ที่เดินมา เป็นพี่เหลือกนะครับ ดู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 นอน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  นอนลงนอนลงอันนี้พี่เหลือก นี่พี่เหลือกพี่เหลือก พี่เหลือก อยู่เฉยๆสิลูกให้ถ่ายรูปก่อน นี่อันนี้พี่เหลือกนะฮะ เนี่ย พี่เหลือกนี่จะเป็นพี่ชาย นี่ครับ พี่เหลือกจะเป็นแบบนี้แหละ พี่เหลือกครับ หาย ส่วนนี้เป็นแมวที่แปลกประหลาดอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อปุ๊กปิ๊ก เป็นหมาแต่ว่าทำตัวเป็นแมวครับปุ๊กปิ๊กมานี่เร็ว มานี่มานี่ปุ๊กปิ๊กมานี่ เร็วปุ๊กปิ๊กเร็ว เห็นไหมครับ ไปเล่นกับน้องลูกไปเล่นกับน้องไปดูแลน้องด้วย ไปดูแลน้องไป เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยน้องเขาเป็นอะไรไปดูสิเนี่ย ไม่พอใจอะไรเนาะคุณพี่ นี่ดูครับ เนี่ย ปกติแล้วเขาจะมี3ตัวที่พูดไว้ ก็ตายไปตัวหนึ่ง เลี้ยงแมวที่บ้านไม่เคยเกิน5ตัว แต่ตอนนี้มีอยู่6ตัว นะมีแม่น้อย โวยวาย แล้วก็นี่ก็จะเป็นเงียบขรึม เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น พี่เหลือกนะครับหรือเจ้าของคอนโดเราให้ฉายาเพราะว่าเขาชอบนอนบนที่สูง แล้วก็จะมีป้า แล้วก็มีพี่ขาขาว แล้วก็มีมาอีกตัวหนึ่งเป็นหมาแต่ว่าทำตัวเป็นแมว แมวปุ๊กปิ๊ก นะครับ ที่บ้านเลี้ยงไว้เยอะนะ โน่นนะ มุมลึกๆจะเห็นครับ นี่นะครับ นั่นแหละพี่เหลือกครับ ปกติจะมีขาขาว นะเป็นแมวสามสี เดี๋ยวนี้ ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวต้องส่องหาก่อน อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาก็น่าจะเข้าใจจิตใจของคนที่ ชอบด้วยกันเนาะนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ